สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนบ้านมาดามเมียทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนสู่ช่องบ้านมาดามเมียนะคะ บ้านที่เป็นทั้งแรงบันดาลใจ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกๆคนเลยล่ะค่ะ แล้วบ้านที่อบอุ่นหลังนี้ก็พร้อมนะคะ ที่จะยืนอยู่เคียงข้างเพื่อนๆทุกคนค่ะ นะคะเอาละค่ะ ก็ ในคลิปนี้ก็คงจะอยู่ ในเรื่องของเป้าหมายเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าวันนี้มุกจะมาบอกวิธีการที่ว่าจะควรที่จะตั้งเป้าหมายอย่างไรนะคะ ให้เป้าหมายนั้นนะบรรลุผลได้อย่างแบบ ได้สามารถบรรลุผลได้นะคะ มันมีทั้งหมดอ่ะ5หลักการด้วยกันสำหรับในการตั้งเป้าหมายแต่ละเป้าหมายนะคะ นั่นก็คือ SMART นะคะ 5 ตัวอักษรเนี่ยแหละค่ะ SMART S M A R T นะคะ ส่วนในแต่ละตัวของคำว่า SMART มันมีอะไรบ้าง เรามาดูกันค่ะ ตัวแรกนะคะก็คือตัว S specific นะคะ นั่นก็คือในแต่ละเป้าหมายที่เราเซตขึ้นมานะคะ จะต้องระบุให้ชัดเจนจำเพาะเจาะจงลงไปเลยค่ะ ว่าเป้าหมายเนี่ยเราต้องการอะไรมีรายละเอียดอะไรบ้างนะคะ อย่างเช่นสมมุตินะคะ เรากำลัง ตั้งเป้าหมายว่าเราต้องการคู่ชีวิต เราต้องการคู่ชีวิตแบบไหนนะคะ อายุมากกว่าเราเท่าไหร่ สูงกว่าเราแค่ไหน dark tall and handsome ขนาดไหนนะคะ ผิวขาวผิวดำนะคะ อายุมากกว่าเราแค่ไหนอยู่ประเทศอะไร คนไทยคนจีนคนฝรั่ง ระบุลงไปให้ชัดเจนเลยค่ะ ตั้งเป้าหมายรายละเอียดให้ชัดเจนเลยนะคะ อันนี้ก็คืออันตัวแรกตัว S นะคะ specific ระบุให้ชัดเจนค่ะ ตัวที่2นะคะ M ค่ะ measurement นะคะ นั่นก็คือจะต้องสามารถวัดผลได้นะคะ จะต้องเป็นเป้าหมายที่เราสามารถวัดผลได้ อย่างมุกต้องการปีนี้ มีเงินมีรายได้เข้ามาหามุก1ล้านบาทเข้ากระเป๋ามุกเลยเนี่ย1ล้านบาทไม่1ล้านนะคะ1ล้านอีกแล้วไม่ใช่1ล้านนะคะ1ล้านบาท1ล้านบาทนะคะ ปีนี้มุกมีเป้าหมายว่ามุกต้องการเงินเข้ากระเป๋า1ล้านบาท ปีนี้มุกต้องการยอดแสน sub นะคะ มุกต้องการแสน sub จากการทำยูทูบเบอร์ นะคะ เนี่ยค่ะคือเป้าหมายที่สามารถวัดผลได้นะคะ ข้อที่3 ตัวอักษรที่3นะคะ ก็คือตัว A Achievable นะคะ เป้าหมายที่สามารถนำมาปฏิบัติจริงๆได้ ไม่ใช่เป็นเป้าหมายที่มันไม่สามารถจะเป็นไปได้อะก็ไม่เอา ก็มันก็จะไม่ใช่เป้าหมายไงนะคะเราในเมื่อเราไม่สามารถที่จะปฏิบัติได้แล้วมันจะเป็นเป้าหมายได้ยังไงนะคะ อย่างเช่น ปีนี้มุกมีเป้าหมายว่ามุกจะไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ปีนี้มุกจะไป ท่องเที่ยวกับสามีที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ แต่ว่ามุก คุณสามีชอบ adventure คุณสามีชอบการผจญภัยเล็กๆ อะไรประมาณนี้ มุกก็เลยคิดว่ามุกอยากจะเดินไป เพื่อนๆคิดว่ามันจะเดินไปได้ไหมคะสวิตเซอร์แลนด์ <laughs> จากอิสราเอลนะคะ จะเดินไปสวิตเซอร์แลนด์ได้ไหมคะเพื่อนๆขานะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหลักการนะคะ ที่ จะต้องให้ได้ต้องสามารถปฏิบัติจริงๆได้อะนะคะ ถ้าปฏิบัติจริงๆไม่ได้ อย่างเดินไปไม่ได้เนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้จริงถูกไหมคะ นะคะ ส่วนต่อไปค่ะ ก็คือตัว R ค่ะ realistic นะคะ เกิดเป็นผลลัพธ์จริงได้นะคะ มันจะต้องเป็นความจริงอะนะคะ มันจะต่างกับตัว A นิดนึงนะคะ ตัว A นั่นคือจะต้องลงมือทำได้จริงๆอะนะคะ ก็คืออย่างที่เมื่อกี้มุกบอก คือจะต้องลงมือทำได้จริงๆ ถ้าลงมือทำไม่ได้ มันก็ไม่สามารถเกิดผลลัพธ์อันนั้นได้นะคะ ส่วนอันที่ 4 ตัว R นั่นก็คือ realistic นั่นก็คือจะต้อง เกิดขึ้นจริงได้ นะคะ อย่างสมมุติมุกบอกว่า มุกต้องการไปสวิตเซอร์แลนด์ปีนี้ มุกมีเป้าหมายจะไปท่องเที่ยวกับคุณสามีไปสวิตเซอร์แลนด์ แต่มุกจะเดินไปมันปฏิบัติได้ไหมเดินไปอ่ะมันไปปฏิบัติไม่ได้ถูกปะ ถ้ามันปฏิบัติไม่ได้ มันก็ไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นจริงได้ถูกปะ นะคะ ก็จะประมาณนี้มันก็ เป็นไปไม่ได้อ่ะมันเกิดขึ้นจริงไม่ได้ หรือว่า มุกอ่ะมีเป้าหมายว่า มุกทำยูทูบเบอร์แล้วมุกเพิ่งจะเริ่มทำได้แค่3เดือน คือจริงๆทำมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วล่ะนะคะ แต่ว่าก็เรียนรู้พัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็เพิ่งจะมาจริงๆจังๆก็ ปีนี้ก็คือเพิ่งจะ 2-3 เดือนมาเนี้ยคือจะเพิ่งจะจริงๆจังๆแต่ปีนี้มุกต้องทำรายได้ ได้100 ล้านหรือว่า10 ล้าน บาทเข้ากระเป๋ามุกจากการเป็นยูทูบเบอร์ มันจะเกิดขึ้นจริงได้ไหม คือมันปฏิบัติได้อะนะคะ เป้าหมายเนี่ยมันปฏิบัติได้ มุกทำได้ มันปฏิบัติได้แต่มันสามารถเกิดขึ้นจริงได้ไหม ภายในปีนี้คือมุกเพิ่งเริ่มเพิ่งทำยัง ไม่ มันยังไม่แบบ perfect ทุกอย่างยังไม่ perfect เลยแต่เพียงแต่ว่าเราก็ไม่ได้หยุดทำไงเราก็เริ่มทำไปเรื่อยๆเรียนรู้ไปทำไปเรียนรู้ไปทำไปแต่เพื่อนๆคิดว่ามันจะทำได้ไหมปีนี้มุกจะได้100 ล้านหรือว่า10 ล้านจากการเป็นยูทูบเบอร์ มันก็ไม่ง่ายถูกปะที่มันจะเกิดขึ้นจริงถูกไหมคะนะคะอันนี้มันก็อาจจะไม่ได้ผลลัพธ์อาจจะไม่ได้เป้าหมายเราอาจจะไม่บรรลุในเป้าหมายที่เราต้องการนะคะเพราะฉะนั้นตั้งเป้าหมายจะต้องให้มันสามารถเป็นจริงได้นะคะส่วนอันสุดท้ายค่ะก็คือตัว T time based นะคะนั่นก็คือต้องกำหนดระยะเวลาด้วยนะคะมีกำหนดระยะเวลาให้ชัดเจนอย่างที่เมื่อกี้มุกบอกว่า อย่างมุกทำ YouTube เนี่ย ปีนี้ ในปี 2020 นี้ มุกกำหนดเลยว่าในปี 2020 นี้มุกต้องการเงินเข้ากระเป๋า 1 ล้านบาทในปีนี้นะคะหรือว่าในปีนี้มุกต้องการ 100,000 ซับ จากการทำ YouTube นะคะนี่คือการระบุระยะเวลาให้ชัดเจนนะคะสำหรับการตั้งเป้าหมายนี่แหละค่ะ5หลักการที่เราจะนำมาใช้ในการตั้งเป้าหมายให้บรรลุผลลัพธ์ในสิ่งที่เราต้องการนะคะยังไงก็ ฝากเพื่อนๆนะคะ นำไปพิจารณานำไปไตร่ตรองดูว่าเป้าหมายในแต่ละเป้าหมายที่เราได้ตั้งเอาไว้นั้นน่ะมันอยู่ใน5หลักการนี้แล้วหรือยังนะคะถ้ายังก็ใส่รายละเอียดทำให้ครบตาม5หลักการนี้นะคะแล้วรับรองค่ะนะคะอ้อ อย่าลืมนะคะตั้งเป้าหมายแล้วลงมือทำทันทีค่ะ Do it now
วันนี้จะชวนเพื่อนๆไปดู มุกหัดยิงปืนกัน เป็นหนึ่งความใฝ่ฝันเลยล่ะค่ะที่ อยากลองหัดยิงปืนอ่ะ เป็น กิจกรรมหนึ่งเลยที่แบบอยากลองหัดมาก เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่า ประสบการณ์ครั้งแรกในการหัดยิงปืนอ่ะมันจะเป็นยังไง ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะตื่นเต้นพอสมควรเลยล่ะทีเดียวไม่พอสมควรนะตื่นเต้นมากเลยล่ะสุดยอดยอดเยี่ยมมากๆเลย ไปดูกันค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ตื่นเต้นตื่นเต้น ถึงแล้วค่ะนี่สถานที่หัดยิงปืนนะคะ เราก็ถึงกันแล้ว เดี๋ยว ลองไปดูค่ะว่า ข้างในเป็นยังไง ตามมาค่ะ เอาละค่ะนี่เราก็มาถึงกันแล้วเนาะ มาถึงที่หัดยิงปืนเนาะ เดี๋ยว เราก็จะไปกรอกเอกสารกันก่อนนะคะ ออกเอกสารเสร็จแล้วก็ รอคิวเดี๋ยวมานั่งรอกันนะคะ ค่ะอันนี้เดี๋ยวเราก็ เมื่อกี้ก็ไป ลงรายละเอียดแล้วนะคะ เดี๋ยวคราวนี้เราจะเข้าไปข้างในกันละ ไปลองหัดยิงปืนวันนี้ ตื่นเต้นตื่นเต้น นี่ค่ะนี่ค่ะห้องปฏิบัติการ ตื่นเต้นตื่นเต้นเดี๋ยว เราได้มาลองหัดยิงปืนกันแล้วเงียบเย็นมากเลยค่ะนี่ตอนนี้เราก็ จะเริ่มกันแล้วนะคะ อันนี้ก็คือปืนที่มุกจะหัดยิงนะคะ นี่ก็เป็นคุณครูนะคะที่จะมาสอนมุก
מתי אני אוכל לראות?
เดี๋ยว
Everybody shake it, baby.
Okay.
Everybody shake it, baby.
Kick. Good shot. Okay. Continue. That's good. Very good. Very good. You're doing well.
Everybody shake it, baby.
นี่ค่ะ คือผลงาน ว้าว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 
All right, you remember how to take magazine out?
Yeah.
Everybody shake it, baby.
รอบสองนะคะ ผลงานของรอบสองครั้งนี้เป็นครั้งแรกในชีวิต ตื่นเต้นแล้วก็สุดยอดมากเลยค่ะ
Good shooter. Very good shooter.
ว้าว thank you เอาละค่ะ ภารกิจของเราก็เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันดีกว่า โอเคค่ะ ภารกิจการหัดยิงปืนก็เสร็จแล้วนะคะ ตื่นเต้นแล้วก็สนุกค่ะ มันก็เป็นอะไรที่ง่ายกว่าที่คิดเยอะเลยนะคะ ก็ทำให้รู้ว่าอีกหนึ่งประสบการณ์มันเป็นยังไง ก็ถ้าเรามีหลักการเราได้รู้ว่าควรที่จะทำยังไงเป็นหลักการยังไง ที่สำคัญนะคะ มีสติค่ะ ถ้าเรามีสติแล้ว ทุกอย่างมันก็จะออกมาได้ผลลัพธ์ที่ดีแล้วก็ดีอย่างยอดเยี่ยมเลยล่ะค่ะ
แล้วพบกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ Subscribe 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 ติดตาม ติดตามกระดิ่งติ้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 งแล้วพบกันค่ะ รักทุกคนเลย รักทุกคน รักทุกคน